ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับจะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะวันที่เราพบกัน ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม พศ 2565 นั่นเอง ก็วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันอาทิตย์วันหยุดดีใจมากเดี๋ยวจะได้ไปกินเบียร์ที่นาแล้วเย่ <laughs> ก็เดี๋ยวนี้มี ส่ง FC จากอำเภอปักธงชัย1คันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศส่งมอบกันที่บ้านแล้วก็ลูกค้านะครับก็จะมีการก็เรียกว่ารับคันใหม่เข้าไปแล้วจ่ายเงินกันไปเพราะฉะนั้นคันเก่าก็ต้องขายออกเพราะว่ามันคุ้มค่าต่อการใช้งานแล้วแต่ราคานะครับไม่รู้ว่าจะจบกันหรือไม่จบกันเดี๋ยวรอไปดูหน้างานนะคือลูกค้าให้ช่วยหาราคาให้เราก็หาราคาที่ดีที่สุดเดี๋ยวไปดูว่ารุ่นไหนราคาเท่าไหร่แต่ตอนนี้ไปดูรถที่ FC ขอมาก่อน ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่ทาง FC ขอมาเรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นเดียวเลยมั้งที่ขอเข้ามาเยอะที่สุดนอกจากเจ้าตัว X Series น่ะบางคนก็บอกพี่ต่ายผมจะรับรถเนี่ยปลายเดือนแล้วผมยังไม่เห็นรถรุ่นนี้เลยของปี 2023 มาถ่ายให้ดูหน่อยรีวิวให้ดูหน่อยคือขอเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้เอ้ามาเฉลยกันนะครับรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นไหนที่ทาง FC ขอเข้ามาก็ต้องบอกว่ามันคือเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z ของปี 2023 นั่นเอง อันนี้เป็นของปี 2023 แท้ๆเลยนะเนี่ย เห็นไหมเวลาที่ลงก็จะมีไหมตัว 6,000 เนี่ยสติกเกอร์สีแดงๆเนี่ย แล้วก็ป้าย Eco Sticker ก็ยังไม่ทันได้แกะออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะว่าปี 2022 กับปี 2023 มันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ถ้า FC คนไหนนะ สังเกตเห็นจุดต่างก็ช่วยบอกพี่ต่ายก่อนละกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายขอทำหน้าที่ในการถ่ายให้ดูก่อนเลยแล้วนะ <laughs> ขอก่อนเลยละกันนะครับ สีที่เราเห็นนะครับนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวสีเทาโอเพกตามภาษาของแคตตาล็อกหรือว่าเจ้าตัวเทาแรมโบนั่นเอง ซึ่งภาษาตามแคตตาล็อกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนชื่อสีใหม่ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูก่อนว่ามันชื่อสีอะไรอิสเกรสเกรอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันมีโอเพกตามหลังข้างหลังนะครับ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ 97,000 บาทนะครับในปัจจุบันตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟหน้าของเขาเนี่ยออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยด้วย ไฟ Daylight ตรงนี้นะครับมันเป็นแบบ multi daylight ตอนกลางวันนะครับมันจะเป็นไฟที่ส่องสว่างให้คันอื่นสังเกตเห็นเราได้ชัดเจน แต่ว่าตอนกลางคืนที่เราเปิดไฟหน้าแบบนี้นะครับมันจะ drop ลงเป็นไฟหรี่นั่นเองส่วนหลอดไฟที่ใช้เป็นหลอด LED นะครับควบคุมทิศทางของแสงด้วยเลนส์โปรเจคเตอร์ช่วยให้แสงส่องเป็นเส้นตรง แล้วก็ส่องไปได้ไกลนะครับทำให้เรามองไกลได้ดีนั่นเองไม่รบกวนสายตาคนอื่นไฟเลี้ยวนะครับโอ้โหสีแบบ แจกตาสีเหลืองอำพันน่าใช้มากๆเลยนะเหลืองเข้มเหลืองเข้มหรือสีส้มมาละ <laughs> เป็นสีไหนกันแน่วะอันนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกของเขานะครับใครที่เลือกใช้เจ้าตัวเกรด Z จะได้ไฟตัดหมอกแบบ LED เลยแล้วก็เบ้าไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีน้ำตาลเอ๊ะไม่ใช่สีน้ำตาลสีเทาสิปี 2022 เนี่ยเป็นสีอะไรนะมีใครจำได้นะครับส่วนกระจังหน้าของปี 2023 เนี่ยลงตัวสุดๆด้วยกระจังหน้า2ชั้นโครเมียมแล้วก็โลโก้ของ Isuzu เป็นสีโครเมียมเขี้ยวของเขานะมันสั้นกว่าปี 2022 หรือไม่ช่วยกันสังเกตทีแต่ว่า ด้านบนมันจะเป็นสีเทาเขี้ยวด้านล่างก็จะเป็นโครเมียมโอ้มีการเคลือบเคฟลาตรงนี้ให้ด้วย 2022 มีไหมนะโอ้ตรงนี้ 2022 มีไหมแต่ว่าตรงนี้นะครับ 2022 มีแน่ๆแหละเดี๋ยวช่วยกันสังเกตนะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าโดยรวมของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีเทาแรมโบราคา 97,000 บาทนั่นเองตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับพี่ต่ายลืมแจ้งส่วนระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยด้วยความที่มันขึ้นชื่อว่าเป็นตัวเกรด Z อยู่แล้วนะครับมันจะมีเจ้าตัวเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมันก็มีมาให้ถือว่าครบสุดจัดจริงๆสำหรับรุ่นนี้ที่สำคัญนะครับพี่ต่ายชอบสุดๆก็คือมันจะมีเจ้าตัว ออกตัวในทางลาดชันเวลาที่เราเดินทางไปห้างสรรพสินค้านะครับออกตัวนะเวลาเจอทางลาดชันขึ้นห้างอย่างเงี้ยเอาเฮ้ยไปได้กลางทางเพื่อนเบรกมันกำลังขึ้นเนินอยู่เลยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับเดี๋ยวเขาจะเบรกให้เป็นเวลา2วิหลังจากนั้นนะครับเราก็แตะ คันเร่งเพื่อออกตัวได้แบบสบายชิวๆแล้วก็ ABS นะครับตัวนี้สำคัญมากๆมันช่วยให้เราหยุดรถนะครับเขาเรียกว่า เบรกพร้อมกับควบคุมทิศทางของรถได้ในขณะเดียวกันนะครับถ้ารถที่ไม่มี ABS เนี่ยมันจะสูญเสียการควบคุมการทรงตัวนะพูดง่ายคือมันลากล้อแล้วมันก็คุมไม่อยู่แล้วแหละแต่ว่า ABS มันช่วยได้ไม่ให้ล้อมันล็อกเอามาดูนะครับของปี 2023 เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างเอ๊ะได้ยางใหม่มาหรือเปล่าราคาขึ้นไป 5,000 บาทไหนดูซิดูซิโอ้มีเขียวๆปี 2022 มีไหมไม่เกี่ยวกันนะครับยางที่ให้มานะครับพี่ต่ายก็จำได้แหละว่ามันยังเป็นเจ้าตัวยางบริสโตนซึ่งเป็นยางที่ดีที่เราคัดสรรมาให้ลูกค้านั่นเองตัวนี้นะครับเบอร์ยางเป็น 265 60 18 เอ๊ะ2022 ก็ใช้เบอร์ไหนกันนะครับแล้วก็ตัวลายแม็กเนี่ย จำได้แหละจำได้แม่นเลยมันเป็นเจ้าตัวลายแม็กซ์ก้างปลานะครับเป็นแม็กลายสปอร์ตขนาด 18 นิ้วนะครับซึ่งปี 2022 ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะนะแล้วก็ตัวน็อตล้อนะครับเขาจะมีมาให้ทั้งหมด 6 ตัวแล้วก็เบรกเห็นไหมโอ้โหอันนี้ 2023 จะชัวร์เลยเห็นไหมพวกยังใหม่อยู่เลยนะครับเบรกยังไม่ค่อยมีร่องรอยเท่าไหร่เลยช่วยกันดูนะครับตัว 2023 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวดิสเบรกที่มีขนาดใหญ่นะมันจึงทำให้เบรกเนี่ยหยุดได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับทำงานคู่กับเจ้าตัวคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นั่นเองและระบบการสะเทือนล่ะ 2023 เขาใช้แบบไหนเนาะตัว 2023 นะครับจะมาพร้อมกับอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมด้วยคอยล์สปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สมันมีเจ้าตัวเหล็กกันโคลงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็วงนี้ตัวนี้รัศมีวงเลี้ยวของมันเนี่ยค่อนข้างจะแคบมากๆเลยอยู่เพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองสัญลักษณ์ของความเป็น Highlander นะครับขับเคลื่อน2ล้อยกสูงก็มีมาให้ แล้วก็กระจกมองข้างของเขาได้ปี 2023 จะได้มาเลยนะครับ ตัว ด้านบนมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่าง มันก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เอ๊ะ 2022 มีไหมเนาะช่วยกันจำนะครับ ใบปัดบังน้ำฝนแบบ built-in นะครับ ปัดได้เงียบ ปัดได้สะอาด ปัดได้แบบหมดจดมากๆ เสาอากาศนะครับ อันนี้ทุกคนจำได้แม่นเลยแหละว่าปีที่แล้วมันก็เป็นแบบนี้ ปีนี้มันก็เป็นแบบนี้นะ เป็นเสาอากาศที่มีความน่ารัก รับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ FC ถามมาว่าเจ้าตัวเกรด Z มันมีสัญญาณการขโมยหรือไม่ มันมี เดี๋ยวพี่ต่ายจะลองทำให้ดู FC จากอุดรถามมานะครับ แล้วก็ มีสัญญาณการขโมยมาให้ปี 2023 เราจะได้มือจับที่เป็นแบบโครเมียมเรียกได้ว่าหรูหรามากๆเลย แล้วก็ด้านข้างของมันเนี่ยก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าออปชั่นดีออปชั่นเต็มมากๆเลยราคาเพิ่มเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองในปี 2023 นะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเขามีอะไรกันบ้าง ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับก็ถูกติดตั้งมาบนหลังคานั่นเอง แล้วตัวนี้ก็มีไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ด้วย เอาช่วยการสังเกตนะ มีตรงไหนที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ดูไปพร้อม ๆ กันเลย ตัวนี้นะก็จะมาพร้อมกับกระบะ liner ที่ขึ้นรูปไม่ใช่กระบะ liner กระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ ขนาดใหญ่ลดรอยต่อนะครับ ลดโอกาสในการเกิดสนิม มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนั่นเอง ซึ่ง วันนี้นะครับพี่ต่ายลงทุนมากๆเลยนะ ขนเจ้าพวกพลาสติกนี่ออกมาไว้ข้างนอกเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปใส่ไว้เขาคืน เพราะว่า FC ขอให้ถ่ายภายในแบบละเอียดแบบไม่มีถุงกั้นเลยนะ แบบมันเกะกาตาได้เลยจัดให้นะครับ ก็ ทีนี้เรามาดูตัวล้อแม็กด้านหลังเขาบ้างก็เหมือนกันนะครับ แตกต่างแค่ตัวระบบเบรกเท่านั้นเอง อันนี้เชสซีขนาดใหญ่ก็ยังมีมาให้ เอาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกัน ช่วงล่างของเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสปริงนะครับไม่ใช่สปริงสิ มันจะเป็นตัวแหนบ 3 แผ่นนะครับ วางอยู่บนเพลานั่นเอง มีโช้คอัพแก๊สมาให้ ช่วงล่างของเขาเนี่ยถือว่าสูงมากพอสมควรเลยนะ ใครไปต่างทางต่างระดับเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนี่มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะครับ แล้วก็กันชนท้ายมีมาให้ มือจับก็จะเป็นโครเมียม มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย โห สุดยอดจริงๆ Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z ของปี 2023 ราคา 97,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูภายในกันแบบจุกๆเลยไป